คือการเมืองฟิลิปปินส์อย่างนี้ จะมีตระกูลใหญ่ๆนะในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาตระกูลใหญ่ๆ2ตระกูลที่มีบทบาททางการเมืองในฟิลิปปินส์ ก็คือตระกูลดูเตอร์เต้นะ เราจะรู้จักประธานาธิบดีโรดริโก ดูเตอร์เต้นะแล้วก็ตอนนี้ลูกสาวเป็นรองประธานาธิบดีก็คือซาร่าดูเตอร์เต้อีกตระกูลหนึ่งก็คือมาโกส จริงๆมาโกสเนี่ยมีอิทธิพลทางการเมืองตั้งแต่ทศวรรษ 1960 แล้วแต่ว่าปกครองประเทศด้วยระบอบเผด็จการประชาชนทนไม่ไหวขับไล่ มาโกสจูเนียร์ก็เลยต้องลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศแล้วก็เสียชีวิตที่ต่างประเทศทีนี้ลูกชายกลับมา ภริยานะ ของมาโกสกลับมา ก็คืออิเมดามาโกสนะคนที่เกิดทันรุ่นพี่นาจะรู้ว่าเวลาพูดถึงอิเมดามาโกสเราจะนึกถึงอะไรคะ รองเท้า 3,000 คู่เนาะเพราะว่าตอนที่มาโกส ครองอำนาจอยู่ในฟิลิปปินส์ช่วงทศวรรษ 60-70 เนี่ย โอแกก็กอบโกยไปเยอะนะแล้วก็พอถูกไล่ออกนอกประเทศเนี่ยคนก็ไปบุกทำเนียบมาลากันยังซึ่งเป็นทำเนียบประธานาธิบดีใช่ไหมก็ไปเจอรองเท้าของสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งเป็นพันๆคู่เลยคนก็โมโหเพราะว่าคนไม่มีอะไรจะกินเนี่ยแต่ว่าผู้นำอยู่หรูกินดีแล้วก็รองเท้าแพงๆทั้งนั้นเลย แต่ว่าณวันนี้นะอิลมาดามาโกสสามารถกลับมาอยู่ในสังคมฟิลิปปินส์ได้แล้วลูกชายก็คือบองบองมาโกสได้เป็นประธานาธิบดีนะแต่ว่าปัญหามันเกิดขึ้นเพราะว่าตอนแรกตระกูลมาโกสกับตระกูลดูเตอร์เต้เนี่ยเขาดูเหมือนจะดีกัน แต่แตกคอกันนะฮะ โรดริโกดูเตอร์เต้เนี่ยเป็นประธานาธิบดีอยู่6ปี แล้ว ต่อไม่ได้เพราะว่ารัฐธรรมนูญของฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นได้แค่สมัยเดียว6ปีนะ ถ้าจะต่อต้องแก้รัฐธรรมนูญ ตอนนั้นโรดริโกลังเลว่าจะแก้ดีหรือเปล่าแต่กลัวประชาชนไล่ก็เลยบอกว่า ไม่ต่อดีกว่าออกจากตำแหน่งแล้วจะวางให้ซาร่าลูกสาวเนี่ยขึ้นแทนแต่ซาร่ายังไงก็ไม่รู้บอกว่าหนูยังไม่ขึ้นนะฮะหนูไปจับมือกับบองบองดีกว่าก็ไปลงเลือกตั้งในทีมเดียวกันปรากฏบองบองมาโกสจูเนียร์ ชนะเลือกตั้งนะได้เป็นประธานาธิบดีซาร่าก็ได้เป็นรองประธานาธิบดีก็ดูเหมือนเรื่องจะไปได้ด้วยดีนะแต่ปรากฏอยู่ๆเมื่อเดือนที่แล้วซาร่าออกมาบอกว่า ถ้าฉันเป็นอะไรไปเนี่ย พวกเธอต้อง make sure ว่า เธอต้องไป สังหารประธานาธิบดีบองบองมาโกสจูเนียร์ด้วยและพูดในทางสาธารณะเลยคนก็บอกโอ้โหเกิดอะไรขึ้นนะฮะและการพูดแบบนี้มันนำมาสู่การที่เธอถูกโหวตถอดถอนออกจากตำแหน่งนะ โดยเมื่อวานนี้สสฟิลิปปินส์215 คนจากทั้งหมด306 คนในสภา ได้ลงชื่อถอดถอนรองประธานาธิบดีซาร่าดูเตอร์เต้ออกจากตำแหน่งนะ สำเร็จแล้วนะแต่ว่ายังไม่สมบูรณ์เพราะว่าต้องผ่านสวด้วยนะตอนนี้สวก็จะต้องรับเรื่องสวของฟิลิปปินส์มีทั้งหมด23เสียง ต้องได้16เสียงนะหรือ2ใน3ถึงจะถอดถอนสำเร็จ ถ้าเกิดได้16เสียงซาร่าจะพ้นจากตำแหน่งรองประธานาธิบดีนะ คาดว่าการไต่สวนเพื่อถอดถอนเธอจะดำเนินไปจนถึง13มิถุนายนนี้ซึ่งเป็นวันที่สมาชิกรัฐสภาชุดนี้จะหมดวาระและชุดใหม่จะเข้ารับตำแหน่งช่วงปลายเดือนมิถุนายน เพราะว่าฟิลิปปินส์กำลังจะมีการเลือกตั้งกลางเทอม12พฤษภาคมนี้นะคะ ทำไมสภาถึงถอดถอนซาร่าดูเตอร์เต้มีข้อกล่าวหาหลายข้อตั้งแต่ทุจริตนะใช้เงินหลายล้านดอลลาร์ในกองทุนรัฐโดยไม่สุจริตนะ แล้วก็ไม่ยอมประณามจีนที่แสดงท่าทีก้าวร้าวต่อกองทัพฟิลิปปินส์ในเรื่อง ข้อพิพาททะเลจีนใต้ แต่หนักที่สุดก็คือไปขู่ฆ่าประธานาธิบดีมาร์กอสจูเนียร์ ย้อนกลับไปพฤศจิกายนปีที่แล้วนะคะ ซาร่าพูดในการแถลงต่อ สาธารณะผ่าน Facebook นะเปิด Facebook Live เลย บอกว่าตอนนี้ฟิลิปปินส์กำลังจะดิ่งนรก เพราะว่ามีผู้นำที่ไม่รู้ว่าต้องทำหน้าที่ประธานาธิบดียังไง แล้วก็ยังเป็นประธานาธิบดีที่เป็นคนขี้โกหกหลอกลวง ซาร่าบอกว่าเธอไม่ห่วงความปลอดภัยของเธอเพราะว่าเธอได้บอกคนคนหนึ่งไว้แล้วว่าถ้าเกิดเธอถูกฆ่าตายเนี่ย ต้องไปฆ่าประธานาธิบดีมาร์กอส ต้องไปฆ่าลิซ่าอาราเนตาภริยาของประธานาธิบดีต้องไปฆ่ามาร์ตินโรมูอัลเดสประธานสภาผู้แทนราษฎรซึ่งคนนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องกับประธานาธิบดีมาร์กอสจูเนียร์นะฮะ แล้วตอนไลฟ์เฟซบุ๊กเนี่ยเธอบอกว่าเธอไม่ได้ล้อเล่นนะ เธอสั่งให้คนคนนั้นอย่าหยุดจนกว่าจะฆ่าประธานาธิบดี มาร์กอสจูเนียร์ได้สำเร็จ ซึ่งรองประธานาธิบดีซาร่าพูดแบบนี้นะ จริงๆไม่ได้เปิดไลฟ์เพื่อที่จะพูดเรื่องนี้แต่ว่ามีคนถามเข้ามา คนที่เขียนเข้ามาใน Facebook ระหว่างเธอไลฟ์เนี่ยบอกว่าให้ระวังตัวระหว่างอยู่ในถิ่นของศัตรู ซึ่งหมายถึงสภาผู้แทนราษฎรนะเพราะว่าที่นี่มีพันธมิตรของมาร์กอสจูเนียร์อยู่มากมายเธอบอกว่าไม่กลัวนะถ้าเธอตายก็ขอให้ไปฆ่าประธานาธิบดีด้วย หลังจากมีคำขู่จากรองประธานาธิบดีซาร่า นี่มัน surreal มากเลยเนาะ <laughs> สำนักงานสื่อสารของประธานาธิบดีมาร์กอสจูเนียร์ก็ออกมาตอบโต้บอกว่า ได้ส่งเรื่องคำขู่ฆ่าที่ชัดเจนนี้ไปยังหน่วยรักษาความปลอดภัยของประธานาธิบดีแล้วนะคะแล้วบอกว่าคำขู่เอาชีวิตผู้นำประเทศเป็นเรื่องร้ายแรงมาก และยิ่งกว่านั้นเป็นการขู่อย่างเปิดเผยต่อสาธารณะ แสดงทั้งเจตนาและความตั้งใจที่ชัดเจนนะคะ สภาก็เลยต้องเปิดประชุมแล้วมีมติในที่สุดก็มีมติถอดถอน หลังจากสภามีมติถอดถอนยังไม่มีความเห็นจากรองประธานาธิบดีซาร่าออกมาแต่ว่าพี่ชายก็คือเปาโลดูเตอร์เต้นะฮะบอกว่ามตินี้เป็นเรื่องข่มเหงทางการเมืองอย่างชัดเจนเป็นเรื่องการเมืองแท้ๆนะ เพราะว่าสสที่เป็นคู่แข่งเนี่ยรีบรวบรวมรายชื่อแล้วก็ผลักให้มีการถอดถอนทั้งที่ยังไม่มีมูลความจริงแล้วรีบส่งไปที่วุฒิสภา แล้วการถอดถอนเกิดขึ้นไม่กี่วันก่อนที่การหาเสียงเลือกตั้งกลางเทอมจะเริ่มขึ้นเพราะนั้นเป็นเรื่องการเมืองนะ ซาร่าดูเตอร์เต้ก็เป็นลูกสาวของอดีตประธานาธิบดีโรดริโกดูเตอร์เต้นะซึ่ง เป็นผู้นำก่อนที่ ประธานาธิบดีมาร์กอสจูเนียร์คนปัจจุบันจะเข้ารับตำแหน่งนะ สมัยดูเตอร์เต้โรดริโกดูเตอร์เต้เนี่ยพี่นาไปทำข่าวแกประกาศสงครามกับยาเสพติดอุ้ยโหดมาก แล้วก็จะใช้ภาษาที่ blunt แบบบางทีพูดแบบ คำพูดแบบ คำพูดเรียกว่าอะไรอะ คำพูดที่แบบไม่ได้กรองอะ คำพูดแบบ ไม่ได้หยาบคายนะแต่ว่าเป็นแบบ เป็นพูดแบบโผงผางนะแล้วบางทีก็ใช้คำที่แบบ ที่ไม่ควรจะใช้ในฐานะประธานาธิบดีนะก็เป็นแต่เป็นผู้นำที่มีคนรักมากเพราะว่าคนรู้สึกว่าเป็นคนจริงอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นช่วงของดูเตอร์เต้ก็จะเป็นช่วงที่การเมืองฟิลิปปินส์มี จะพูดว่ามีสีสันมันก็ไม่ถูกนะดราม่าเยอะมากนะโดยเฉพาะสงครามกับยาเสพติดเนี่ยเพราะว่า โหคนตายเยอะมากแล้วก็มีการตั้ง คือแล้วไม่ใช้ตำรวจอย่างเดียวด้วยนะใช้กองกำลังกึ่งทหารเนี่ย ไปจับพวกแก๊งค้ายาด้วยพี่นาเคยไปตามในสลัมเนี่ยก็คือว่าพวกแก๊งค้าพวกกลุ่มกึ่งกองกำลังกึ่งทหารเนี่ย คือตอนแรกเนี่ย ถ้าเกิดสมมติพี่นาสงสัยว่าน้องใหม่ค้ายาเนี่ย พี่นาสามารถส่งรายชื่อน้องใหม่ไปที่ตำรวจได้ แล้วตำรวจก็ตั้งศาลเตี้ยนะไปถามคนในชุมชนซึ่งเป็นคนที่ไม่ชอบน้องใหม่ บอกว่าขายยาจริงเปล่า ถ้าเกิดคนนั้นบอกขายจริงเนี่ยอยู่ก็จะถูกจับหรือไม่ก็ถูกฆ่าตัดตอนไปเลยนะแล้วตำรวจจะไม่เข้าไปเองด้วยจะใช้กองกำลังกึ่งทหารก็คือพวกที่จับอาวุธพวกที่เป็นมือปืนในชุมชนเนี่ยไปฆ่า คือไม่ได้บอกว่าเป็นแบบนี้ทุกอันนะแต่ว่าจำนวนมากเจอแบบนี้ แล้วก็คนก็ตายเยอะมากนะแล้วก็ ล้นคุกนะคนล้นคุก ตอนที่พี่นาไปทำพี่นาจำได้ว่าตอนนั้นไปคล้ายๆสถานบำบัด เพราะว่ามีคุณหมอคนหนึ่งเนี่ยเขาพยายามจะ ไปบอกประธานาธิบดีบอกว่าเอ้ยคนที่เขาเป็นกลุ่มเสพเนี่ยควรจะเอามาบำบัดเนาะ เราก็ไปที่นั่นปรากฏว่าตอนที่ไปเนี่ยมีคนหนึ่งเนี่ยหนีมานะแล้วหมอบอกว่ามีหลายคนที่หนีมาก็คือ เหมือนกับว่าเป็นคนใช้ยา แล้วก็ต้องหนีมาขอพักพิงที่เนี่ย เพราะว่ากลัวจะถูกฆ่าตัดตอนแล้วเป็นแบบนี้เยอะมากนะอันนี้คือ เป็นผลงาน ต้องบอกว่าที่ฉาวโฉ่นะแล้วก็เรื่องนี้ปรากฏว่า ICC ศาลอาญาระหว่างประเทศเนี่ยกำลังสอบสวนดูเตอร์เต้ว่าก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติหรือเปล่านะตอนนี้กำลังถูกสอบสวนที่ศาลโลกอยู่ด้วยนะ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยที่ดูเตอร์เต้เป็นประธานาธิบดีเนี่ยก็เป็นพันธมิตรกับตระกูลมาโกสนะ ก็เข้าใจได้พอหมดสมัย ลูกสาวไม่ลงซาร่าไม่ลงก็เลย ไปอยู่ทีมเดียวกับบองบองมาโกสจูเนียร์นะ ชนะเลือกตั้งปี 2022 พี่นาก็ไปตอนนั้นยังไปเซลฟี่กับประธานาธิบดีมาโกสจูเนียร์อยู่เลยเนาะ ทีนี้ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะความสัมพันธ์ถึงได้ขมขื่นจนกระทั่งซาร่าดูเตอร์เต้ออกมาขู่ฆ่าประธานาธิบดีบองบองมาโกสจูเนียร์นะแล้วก็ เคยออกมาด่ากัน แบบเสียหายหายในทางสาธารณะนะอย่างเช่น ซาร่าเนี่ยเคยไปเรียกประธานสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องของประธานาธิบดีบองบองมาโกสจูเนียร์ว่าเป็น ทัมบาลอสลอสนะหมายถึงอะไรหมายถึงสัตว์ในตำนานท้องถิ่นชนิดหนึ่ง <laughs> ซึ่งมีชื่อเสียงในทางที่ไม่ดี <laughs> แล้วก็ อดีตประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ก็เคยด่าประธานาธิบดีบองบองว่าเป็นคนติดยา อะไรเนี่ย ตุลาคมปีที่แล้วนะฮะซาร่าดูเตอร์เต้ก็ออกมาโจมตีประธานาธิบดีบองบองหนักบอกว่าประเทศกำลังไป สู่นรกนะกำลัง road to hell เพราะว่าบองบองไม่มีนโยบายที่ชัดเจนในการจัดการปัญหาเงินเฟ้อและความมั่นคงทางอาหารแล้วก็บอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับประธานาธิบดีบองบอง toxic มาก ความขัดแย้งไม่รู้มันเกิดขึ้นจากไหนนะแต่ว่า หลายคนบอกว่า ก็น่าจะมีเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวด้วยแล้วก็แนวนโยบายอันหนึ่งที่ไม่ตรงกันก็คือความสัมพันธ์กับมหาอำนาจนะสมัยประธานาธิบดีโรดริโก ดูเตอร์เต้เนี่ย lean นะโน้มเอียงไปทางสร้างสัมพันธ์กับจีน ตอนนั้นประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยเดินทางไปฟิลิปปินส์เนี่ย แล้วก็ใกล้ชิดกับจีนมากนะพอมาสมัยบองบองปรากฏว่าตีห่างจากจีนมาเข้าหาสหรัฐนะเราจะเห็นว่าในช่วงของประธานาธิบดีบองบองมาโกสจูเนียร์เนี่ย ไอ incident นะหรือว่าเหตุการณ์การเผชิญหน้าระหว่างยามฝั่งของฟิลิปปินส์กับยามฝั่งจีนที่ทะเลจีนใต้มันเยอะขึ้นมากนะที่เราเคยรายงานใน Flashpoint ไป แล้วก็จีนก็ไม่พอใจนะที่ฟิลิปปินส์ไปเข้าหาสหรัฐ อันนี้ก็ เป็นเรื่องของตระกูลการเมืองในฟิลิปปินส์นะเดี๋ยวต้องดูว่าซาร่าจะรอดจากการถูกถอดถอนในช่วงของ เข้าไปถึง วุฒิสภาหรือเปล่านะส่วนบองบองมาโกสจูเนียร์จะหมดวาระในปี 2028 ขึ้นมาดำรงตำแหน่งปี 2022 นะหมด 2028 เขาอยู่ 6 ปี อยู่นานนะแต่ว่าอยู่ได้สมัยเดียว เพราะว่า เขาต้องการที่จะแก้ปัญหาเพราะว่าสมัยที่พ่อบองบองก็คือประธานาธิบดีมาโกสเฟอร์ดินานด์มาโกสเนี่ย ครองอำนาจยาวนานมากไม่ยอมลงนะหลังจากประชาชนปฏิวัติสำเร็จขับไล่ เฟอร์ดินานด์มาโกสออกได้ก็มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะให้ประธานาธิบดีอยู่ได้สมัยเดียวแต่ว่าเป็น 6 ปี เพราะฉะนั้น คาดว่าถ้าเกิดประธานาธิบดีมาโกส จูเนียร์หมดวาระในปี 2028 เนี่ย ซาร่านะ ถ้ายัง ไม่โดนอุบัติเหตุทางการเมืองน่าจะลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีแข่งกับ ลูกพี่ลูกน้องของบองบองนะก็เป็นการสู้กันของตระกูลการเมืองใน